สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผม บัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมา พาสูตรขวัญ ฉลองเศรษฐีใหม่ใจบุญนะ ก็อยู่ในชุดที่สี่นะ รวบรวมเอาไว้อยู่ในชุดที่สี่ ก็มีเยอะแยะ หลายบทสูตรด้วยกัน นะครับหนึ่งในนั้นก็คือมีบทสูตร สูตรขวัญฉลองเศรษฐีใหม่ใจบุญนะครับ เกิดจากการที่ กระผมนั้นได้ พิจารณาดูนะครับว่าในแต่ละงวดแต่ละงวด จะมีเศรษฐีใหม่นะผู้ที่เขาโชคดีมากๆเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นถูกใต้ดินหรือบนดินอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่เราทราบกันนี่ก็คือว่าการที่บุคคลใดก็แล้วแต่นะครับ จะได้โชคใหญ่ๆอย่างนั้นนะนะครับไม่ธรรมดานะครับมันต้องมีเหตุมีปัจจัย นะครับถึงได้นะ แต่ว่าเมื่อได้แล้วนี่นะ ตามหลักทั่วๆไปที่สังเกตดู บุคคลนั้นจะต้องมีการทำบุญนะ จะต้องมีการทำบุญเหมือนกันทำบุญใหญ่เหมือนกันไม่ใช่ว่าได้แล้วก็ขี้เหนียว <laughs> เก็บไว้คนเดียวใช้คนเดียวอะไรประมาณนั้นแต่ว่า มันก็เหมือนมี การที่คนโบราณโบราณเขากล่าวไว้นะถ้าได้ โชคได้ลาภมาแล้วเนี่ยก็ให้ทำบุญสุนทาน แจกจ่ายไปให้เจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรบ้างนะครับ เผื่อบางครั้งมีเจ้ากรรมนายเวรหรือบุคคลที่ เกี่ยวกรรมกันกับพวกเรานะครับบางทีท่านก็อาจจะบันดาลให้เกิดโชคลาภนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำบุญอะไรต่างๆให้ก็ถือว่าเป็นการ เป็นการจ่ายเป็นการทำทานนะก็จะได้ เกิดความสมดุลกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าได้มีกิจกรรมในการบายศรีสู่ขวัญให้นะครับเป็นการเปิดบุญเป็นการฉลอง นะครับแสดงความยินดีด้วยก็ก็น่าจะดีเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการประยุกต์เอากิจกรรมดีๆ นะครับมามาสร้างให้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเป็นไปตามที่พูดเนี่ยก็คือว่าถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะครับครอบครัวไหนที่ ได้มีโชคมีลาภได้เงินมาเยอะๆนี่นะก็อาจจะใช้บทนี้ก็ได้เชิญพ่อพราหมณ์ไปสู่ขวัญให้ก็เรามาฟังดูนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอติเรกเตโชชัยมังคลา ชัยมหาเศรษฐีบารมีย่อยิ่งสิ่งประเสริฐเปิดทั้งสีทิศประสิทธิลาโภนะโม พุทธายานะมาพาทา ตานังลาพังมายังนางเนจกุลบุญอาจผู้โชคดีเป็นเศรษฐีมีใจบุญในวันนี้ นายดิถี อันเป็นมงคลก็เบื้องบนมีเทพไทยผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย ก่อนถวาย เป็นใบสีกรณีในวันนี้ด้วยว่ามีใจมัน ถวายเทวันทุกสันสวงขอให้หลวงรับรู้มาสู่สวยให้เจริญ ใจบังเอิญในคราวนี้ความโชคดีได้มาผ่านด้วยทุกทุกองค์ได้โปรดปรานได้ประทานให้ลูกหลานในครั้งนี้เป็นบุญแท้ใดดังหมาย ผู้คนหลายทวนลายังบูชาอยู่บ่วังยังบ่ถึงมาดแมนคือดำดังกัน ยังบ่ทันนั้นได้คือใจตั้งต่อขอตั้งขอกะบ่ได้สมใจแท้ดังกัน จนมาถึงวันนี้ด้วยความดีที่สร้างก่อล่อมาถึงมือแล้วปานในแก้วหน่วยมานี สมเลยดี ดลใจให้ได้มีใจมีโชคโลกทั้งโลกกะวานั้นมาชูท่านแม่นผู้เดียว ให้เจ้าเหลียวเบิ่งเด้อมีไผแหน่ทรงหมานกับบ่ปานทางคุณกับแม่นบุญหลายแท้ทุกมุมแจ มาห่มเจ้าเอากุศลมาหุ่มห่อยาลีลอเด้อมือนี้วันนี้ให้รับเอา ก ให้เงินไหล มาเข้าเต็มกระเป๋าถุงบักใหญ่มีทั้งคำเต็มไห ใส่ท่อใด ก็ได้ไหลมาเข้าแม่นดังเดิม ให้มาเติมทุกวันมือคือปุงบ่มีบกจกท่อใดบ่มีลงปงมาคือเขา ให้ทำทานกรรมพระพุทธเจ้า พุทธองค์ประทานใหญ่อานิสงส์ให้ได้ทวีล้นลื่นคน อย่ามีโจรหรือเจ็บไข้ของจันไรยาใดผ่านให้มีแต่สุขสำราญ ในทางทำอยู่สู่มือคือแล้วแม่นดังใจ มีใจใส สันทาลำกำทางสงอยู่บ่วานรัตนตรัยนั้นสำคัญ เป็นที่พึ่งอันเกษมนั้นแท้แท้บ่แปรเปลี่ยนเปลี่ยนไป ขอเด้อองค์เทพไทยให้ใส่ซองและสันทา อนุโมทนานำกันบ่หวั่นไหวในของเขาบ่มีเขาสาแล้วมีปัญญาพาย่อยิงให้ความปรารถนา จงเป็นจริงเป็นเศรษฐี มีใจบุญแล้วบัดนี้สุขีถอนยาอ่อนใจ ขอแม่นางธรณีนั้นเป็นใหญ่ในปัตตภีรองรับเอาคุณความดีทานบารมีในวันนี้ ประกาศศักดิ์ศรี กุศลหล่นสมเป็นคนได้เกินเพลิน อัน ส่วนเกินมูนีทวีขึ้นยาถอย ของกินมีลาบก้อยซอยแส่ทั้งหลายของนั้นมีหมากไม้แม่นถวายสมควรแล้ว มีหลายแนวหลายล้นคนมาเต็มสวนประมวลมาบูชาในมือนี้หวานข้าวปอมสู่อัน สารพันทั้งหมากไม่สมเบอร์เขียวหวานหลายประมาณเอาคักมักใจ เหลือล้น ขอกุศลผลสางทางทำทานที่ทำอยู่ขอให้ได้ซอยอยู่สู้ขึ้นต่อไป ให้สดใสไปหนานำพาให้สูงส่งให้ดำรงสืบสางทางธรรมแท้แน่นอน ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเสียงแซวแซวคนห้องโห โอเอาขวัญแห่งเจ้าให้มาเข้าแม่นสู่คิง ว่ามาเยอะขวัญเอ้ ย ให้เจ้ามาทำสร้างทางกุศลเอาไว้ก่อนเจ้าสิบ่เดือดร้อนไปนานสิอยู่เย็นเป็นผู้มีทรัพย์แล้วทั้งภายในและภายนอกบอกตนเองให้ได้สตินั้นให้เจ้าเห็นอย่าลำเค็ญสาแล้วแนวใดให้พร้อมพรังให้เจ้ามีพลังเสือเสียงดังก้องฟ้า ทั้งสามลาให้ชื่นสม ให้สุขสมทุกด้านทั้งลูกหลานให้เว้าง่ายให้ได้เป็นเจ้าเป็นนาย หรือค้าขายกระพองนั้นพลันใดดังใจ ให้สิวิไล ไปหนามีลดลาหรือมามิงให้ความฝันเจ้าเป็นจริงเป็นเศรษฐี ใจบุญตั้งแต่นี้เมื่อนาจงเจริญให้เพลิดเพลินถึงแท้ทางธรรมและทางโลกอันทุกโศกมูนั้นอย่ามาได้แผ่วพาน เมืองนิพพานพุ่นแล้วคือวางอันกเกษมให้เจ้าเตรียมปรีเดอให้ได้เจอในภายหน้ามีศรัทธาถึงแล้วแนวใดเจ้าอย่าหวั่นมีสติเทียมทัน จึงสวรรค์อยู่สู่มือสิคือแล้วละท่านเอ่ย ฟังแล้วยิ้มเปยเปย ยอมรับในพรทั้งบทก่อนสอนนำให้จือจำเนื้อทาน มีประมาณเพียงนี้ทางพระสิขออวยขออวยพรให้เจ้าเข้านี้ให้รับเอา เด้อ อุอากาสาทานังลาบังสุขังปาลังภวันตุเต สาธุ ครับนี่ก็คือบท สู่ขวัญฉลองเศรษฐีใหม่ บอกง่ายๆก็คือว่าไปแสดงความยินดีอนุโมทนาบุญกับผู้ที่เขาโชคดีโชคหมานเนาะ นะครับก็ คิดเล่นๆไว้ซื่อๆดอกนะแต่ว่ามันเป็นการคิดที่สร้างสรรค์ นะครับเป็นการให้กำลังใจแสดงความยินดีในโอกาสที่เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะหาถือเลขถือเบอร์มันๆได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามหลายใบก็ มันก็หลายบาทนะครับเพราะฉะนั้นถือโอกาสนะครับไปแสดงความยินดีกับเพิ่น นะครับถ้าเพิ่นจัดบายศรีพร้อมเลยเอาบทนี้เลยครับนำเลย รับรองว่าองค์เทพเทวาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพิ่นก็สิ ดีใจนำอนุโมทนาบุญด้วยอย่างแน่นอน นะครับสนใจก็ทักมา อยากได้บทนี้ไปท่องไปสูตรเอาไว้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่งนะโทรเข้ามาเบอร์ผมเองนี่ละเอกราชบุญอาจตัวจริงเสียงจริงรับนะนั่งรับอยู่นี่ละ <laughs> เอาละครับนี่ก็นะในชุดที่สี่นะในชุดที่สี่มันก็มีหลายนะครับมีหลายบทดอกในในชุดนี้ ก็มีแต่บทดีๆนะยกตัวอย่าง เมื่อกี้ก็เป็นอ่าเรียกว่ายินดีครับผู้ที่เขาถือเลขถือเบอร์โชคหมานแต่ว่าในบทแรกในในชุดนี้มันมี สูตรฝันเปิดดวงเศรษฐีเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอ่อถ้าคิดว่าเอออยาก สู่ขวัญเปิดดวงเศรษฐีให้เจ้าของ ลองเมืองกันนะหามันเป็นยังบุญ ก็อาจจะมีบทนี้นะครับไปสู่เปิดดวงเศรษฐีให้ผู้ที่เขามีความ อ่าเลื่อมใสหรือมีความศรัทธาอยากจะมีกิจกรรมแบบนี้บ้างนะครับลองมือเปิดดวงแต่เปิดดวงแล้วดวงดีถือเลขคือว่าก็เอาบทอ่าบทสูตรขวัญฉลองเศรษฐีใจบุญนี่แหละนะครับไป ไปอันนี้ต่อมันนะครับ ก็มีสูตรขวัญเลี้ยงรุ่นนะนะสูตรขวัญเลี้ยงรุ่นก็มีสูตรขวัญภาพใหม่อ่าพอภาพใหม่นะครับหลังจากเราเรียนฝึกฝนได้แล้ว อ่าอยากเปิดตัวอยากให้กำลังใจเจ้าของนะครับก็มีบทสู่ขวัญภาพใหม่ นะครับเพื่อที่จะให้เชิญพอพาม ผู้ที่เป็นพราหมณ์เก่าแล้วหรืออาจจะเชิญครูบาอาจารย์ ไปให้กำลังใจไปสูตรให้ก็ได้ นะสูตรขวัญผู้สูงอายุ นะในวันเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุนะ หรือกิจกรรมวันใดวันหนึ่งของผู้สูงอายุเนี่ย โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ แต่จัดกิจกรรม บายศรีสู่ขวัญเพื่อสืบทอดภูมิปัญญา เอาไว้นะครับมีบทตัวนี้โดยตรงอีกก็มีนะครับก็มีแล้วนะครับ สูตรขวัญแรงงานไทย พี่น้องลูกหลานไปเมืองนอกเมืองหน้าร่ำรวยกลับมาสู่ขวัญไห้ก็มีแล้วครับอยู่ในชุดที่สี่ สูตรขวัญน้อยก่อนแต่งงานสำหรับคนยุคใหม่นะ ก็มีแล้วนะครับแต่งขึ้นมาใหม่ ในกรณีที่มีการสู่ขวัญฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฝ่ายเจ้าฝ่ายเจ้าบ่าวหรือฝ่ายเจ้าสาวเสียก่อนเนี่ย นะครับก่อนที่จะไปเขาคู่แต่งงานกัน นะครับบางครั้งบางคู่นี่อยู่คนละจังหวัดบ่ ญาติพี่น้องบ่บ่พร้อมหรือว่าบ่สะดวกในการไป ร่วมงานแต่งงานนะครับก็อาจจะจัดตั้งหาก ของใครของมันนะครับก็เขาเรียกว่า สู่ขวัญน้อยแต่ว่าการประยุกต์เอาชีวิตจริง ใน ปัจจุบันนี้ก็มาใส่นะครับเป็นเนื้อหาสาระสมัยใหม่ นะครับประยุกต์ในชุดนี้นะครับ บทสวดขวัญถวายบูชาครูครูเทพบารมีนะครับสำหรับ สู่ขวัญออนไลน์นะลูกศิษย์ลูกหา ก็สามารถเอาบทนี้ไป ไปสู่ถวายเวลามี การยกคู่ในมือยกคู่นะครับก็มีอยู่ใน ในชุดที่สี่นี่แหละ นอกจากนั้นเราก็จะมีบทสู่ขวัญเกษียณ อายุราชการของกระทรวงสาธารณสุข บทสู่ขวัญคนไทยหลังน้ำท่วมนี่ก็มีนะครับ สู่ขวัญขึ้นปีใหม่รับโชคปีใหม่ก็มีอีกแล้วนี่นะครับอยู่ในชุดที่สี่นี่แหละ นะครับ นะนอกจากนั้นก็มีพิธีรับรถใหม่ให้ได้โชคลาภอันนี้ก็เป็นเป็นพิธีกรรม นะครับต่างๆแต่ว่าโมเมนต์บทสู่ขวัญแต่ว่าเป็นพิธี ในการทำพิธีในการรับรถใหม่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็มีเนื้อหาสาระเป็นความรู้ลิขิตชีวิตใหม่ ก็คือแนวทางในการเอาความรู้ ทางศาสตร์หลายๆศาสตร์นะครับมา นำมาประพฤติปฏิบัตินะครับเพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพกายสุขภาพจิตใจที่ดี นะครับก็มีอยู่ในในชุดนี้นะครับ นะครับดีนะครับชุดนี้มีไว้ติดบ้านติดเฮือน นะครับเอาไว้ศึกษา แล้วก็นำไปปฏิบัติดีอย่างแน่นอนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ